หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ครบเวลา 3 วันตามที่พันโทสอนทองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 2 ส่วนหน้าลั่นวาจารับปากไว้เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังกระหึ่มขึ้นเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วขณะนี้กลับมาดังอย่างเก่าอีกครั้งณลานจอดแห่งเดิมภายในบริเวณสถานทูตเฮลิคอปเตอร์เที่ยวบินพิเศษสำคัญและลับสุดยอดตามแผนการของซันไรท์หรือพันเอกนอร์แมนเสนาธิการใหญ่บินตรงไปรับนักรบรับจ้างจากสกลนครแล้วกลับมาโดยไม่มีการแวะเวียนที่ใดทั้งสิ้น นักรบรับจ้างผู้ทนต่อความเย้ายวนของกลิ่นไอดอลลาร์ไม่ไหวต้องทิ้งภารกิจหน่วยล่าสังหารไว้ให้เป็นอดีตทั้ง 12 คนในเครื่องแต่งกายสีดำสนิทตั้งแต่หมวกถึงรองเท้าเดินเด่นก้าวลงจากเฮลิคอปเตอร์ด้วยท่าทางมั่นใจและคุ้นเคยกับสถานที่เป็นอย่างดีภายใต้สายตาไม่กี่คู่ที่กำลังคอยจับจ้องมองอยู่ความลับชนิดลับสุดยอดจึงไม่มีใครรู้ว่าใครจะมาเมื่อไหร่มาทำไมอีกทั้งการที่เฮลิคอปเตอร์มาขึ้นลงเป็นประจำวันละหลายๆเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างจึงดูเป็นปกติเมื่อเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องลงลงแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นเป็นของธรรมดา บางคนอาจจะรู้แต่หลายคนยังมืดแปดด้านเครื่องแบบสีดำสนิทไม่มีเครื่องหมายใดๆแม้ท่าทางมาดแมนดูเป็นทหารก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีว่าทั้ง 12 คนนี้เป็นใครใบหน้าผิวพรรณภายนอกบอกชัดเจนว่าเป็นคนเอเชียแต่คงไม่ใช่ลาวเพราะไม่ปรากฏแววเปิ่นๆเสลอเสลอแกมหยิ่งอวดโก้ออกมาให้เห็นแม้แต่น้อยหรือจะเป็นคนไทยมาเลฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าเพราะประเทศเหล่านี้ล้วนแต่อภิมหาพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้น ทั้ง 12 คนเดินดิ่งขึ้นรถตู้ติดฟิล์มกรองแสงมืดสนิททั้งคันอย่างเป็นระเบียบไม่เร่งรีบแต่ก็ดูรวดเร็วไม่นานฟอร์ดทรานซิตสีดำก็แล่นออกไปจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์ตามถนนคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดี รถในลาวนั้นวิ่งสวนทางขวาตามแบบอเมริกันมองเห็นอาคารก่อสร้างด้วยสังกะสีโค้งครอบติดดินมีความยาวไปตามทางลึกเรียงรายสองฟากฝั่งบางหลังมีป้ายบอกว่าเป็นแผนกหรือสำนักงานบางหลังก็ไม่มีและเช่นกันบางหลังมองเห็นคนอเมริกันกับอเมริกันรวมกับลาวอยู่ด้วยกระทั่งถึงตึกใหญ่สูง 4 ชั้นซึ่งเป็นเพียงหลังเดียวภายในอาณาบริเวณสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาวพื้นที่ที่รถแล่นเป็นถนนด้านหลังในสุดของสถานทูตจึงมองไม่เห็นรถลายวดยานของบุคคลภายนอกและเช่นกันบุคคลภายนอกก็ไม่สามารถสอดส่ายสายตาผ่านข้ามรั้วคอนกรีตขนาดสูงใหญ่เข้าไปได้ด้วย สวัสดีครับ Colonel Major โรเจอร์ Major คอลิน Captain เนลสันนอสตากับทีมงานมารายงานตัวตามคำสั่งด่วนแล้วครับสวัสดีสวัสดีทุกคนนอสตายุทธพงศ์พิมลวรวิทย์เชษฐพงศ์สุชาตินพพลราเมศนิดธินกรเปียกเลวุฒเล็กพรชัยแล้วก็รวมพลสวัสดีทุกคน เสนาธิการใหญ่กองกำลังกล่าวทักทายพร้อมกับเรียกชื่อของทุกคนได้อย่างถูกต้องทั้งชื่อจริงชื่อเล่นใช้เรียกในหมู่พวกเดียวกันก็ยังเรียกถูกยื่นมือสัมผัสบีบกระชับเขย่าแรงๆด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหมายถึงความจริงใจที่ต่างฝ่ายต่างมีให้ต่อกันความผูกพันถ่ายทอดผ่านแววตาแทนภาษาที่ไม่ต้องการคำอธิบาย พันเอกนอร์แมนมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวมากมายที่เหล่านักรบรับจ้างประทับใจโดยเฉพาะความไม่อคติดูถูกเหยียดหยามคนชาติเอเชียว่าต่ำต้อยผิดกับอเมริกันบางคนที่มักมองข้ามคนที่เป็นเจ้าของแผ่นดินกระทำการจาบจ้วงละเมิดสิทธิแห่งมนุษยชาติอย่างออกหน้าออกตานี่เป็นเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้อเมริกันไม่สามารถเอาชนะใจคนเอเชียได้แล้วจึงส่งผลกระทบไปถึงความพ่ายแพ้สงครามในที่สุด โอเคพวกคุณ12คนเดินทางมาเหนื่อยๆผมว่าพักหากาแฟหย่อนท้องกันสักคนละถ้วย2ถ้วยก่อนดีกว่าไหม เรื่องนี้ไม่ต้องมีใครนำใครทีมงานคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็ประพฤติปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วท่ามกลางความสนิทสนมที่ผู้บังคับบัญชามีให้นักรบรับจ้างไม่เคยลามปามหรือละลาบละล้วงกระทำการอย่างคนไร้มารยาทแต่ละคนชิดเท้าทำความเคารพตามแบบฉบับทหารไทยแล้วก็แยกย้ายกันหามุมกาแฟ ไอ้เล็กกับไอ้เปียกรับหน้าที่บริการหัวหน้าทีมกับรองซึ่งแยกตัวไปหาแผนที่สถานการณ์ริมผนังก่อนอย่างอื่น Colonel ครับทั้งหมดเนี้ยแค่เวลาเพียงสัปดาห์เดียวเหรอครับใช่นี่พวกคุณพักกันได้กี่วันแล้วเนี่ยแล้วเหลือกี่วันถึงครบกำหนด26วันครับยังเหลือ19วันทำไมเหรอครับสถานการณ์ปะทะถึงได้เรียงรายล้อมรอบเนินสกายไลน์กระจัดกระจายเต็มทุ่งไหหินไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับพันเอกนอร์แมนเกิดความรู้สึกสมหวังในตัวจ่าดาวเหนือชนิดจับจิตจับใจอย่างชนิดที่หาที่เปรียบไม่ได้ขึ้นมาทันทีนี่คือคำถามที่นักการทหารพึงสงสัยเพียงมองแผนที่ปราดเดียวสามารถอ่านสถานการณ์ความเคลื่อนไหวได้อย่างปรุโปร่ง ก่อนพวกคุณเดินทางข้ามน้ำโขงมารายงานตัวกับผมเนี่ยคุณพบสอนทองเจ้านายของคุณแล้วหรือยังพบแล้วครับในคำสั่งเรียกตัวพวกเราทุกคนกลับไปรวมตัวกันที่นั่นก่อนแล้วจึงเดินทางต่อมาที่นี่แหละครับสอนทองไม่ได้เล่าเรื่องสถานการณ์ความเคลื่อนไหวถึงขนาดต้องเรียกตัวพวกคุณกลับด่วนก่อนเวลาครบกำหนดหรอกเหรอไม่เห็นพูดอะไรนี่ครับท่านพูดเพียงแต่ว่าให้มารายงานตัวด่วนเท่านั้นเอาล่ะถ้างั้นยังพอมีเวลาอาหารเช้าพวกคุณเรียบร้อยมาแล้วใช่ไหมใช่ครับจ่าดาวเหนือหันมาสบตายุทธพงศ์ขณะยกกาแฟขึ้นจิบคำพูดในสายตากำลังบอกว่าสงสัยงานอย่างเก่าว่ะจ่ายุทธพงศ์หัวเราะเบาๆในลำคอแล้วล้วงบุหรี่ออกมาเตรียมจุดสูบแวบหนึ่งในแววตาเปล่งประกายชัดเจน ดีสิดอลลาร์งามๆหน่อยก็แล้วกัน ยังไม่ทันจะได้พูดจาอะไรระหว่างกันพันตรีโรเจอร์ก็พลันแทรกขึ้นมาก่อน นอสตาระหว่างลาพักคุณไม่ได้ข่าวอะไรทางนี้เลยเหรอหมายถึงข่าวสถานการณ์ในลาวใช่ไหมครับใช่ ข่าวทางทหารข่าวการเมืองเศรษฐกิจหรือว่าข่าวลาวเปลี่ยนแปลงรัฐบาลล่ะครับข่าวทางทหารสิก็พอมีครับอย่างน้อยก็ในวิทยุแห่งประเทศไทยแต่ก็มีวันละนิดละหน่อยไม่เห็นมีสาระอะไรสงสัยนักข่าวเข็ดขยาดลาวเลยไม่อยากมาทำข่าวครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสินอสตาข่าวเกี่ยวกับเนินสกายไลน์อ่ะคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอยังเลยครับคิดว่านี่อีก 2-3 นาทีข้างหน้านี้ก็คงจะทราบ ลีลาสไตล์เดิมทุกประการพักผ่อนผลัดยาวร่วมเดือนดูสดชื่นขึ้นจึงเชื่อว่าสมบัติสำนวนยังคงพลิ้วเหมือนเดิมหรือยิ่งกว่าเก่าพันตรีอเมริกันหัวเราะจนลงลูกคอด้วยความถูกอัธยาศัยนึกฉงนอยู่ว่าทำไมสอนทองจึงไม่ให้รายละเอียดอะไรแก่ชุดปฏิบัติการบ้างเลย โอเคเมเจอร์โรเจอร์หรือจะให้เมเจอร์คอลลินดีล่ะโรเจอร์เคยพูดให้ผมฟังแล้วผมพูดให้สอนทองฟังแล้วได้พูดกันคนละครั้งแต่ดูเหมือนเมเจอร์คอลลินยังไม่ได้พูดอะไรเลยงั้นขอยกหน้าที่เป็นคนว่ารายละเอียดความเป็นมาให้เพื่อนเก่าของเราฟังบ้างดีกว่าหรือใครเห็นว่าไง นักรบรับจ้างมองพันเอกนอร์แมนเป็นตาเดียวด้วยความสนใจยังคิดไม่ออกว่าเรื่องราวมันจะร้ายแรงเท่ากับที่วิตกกันอยู่หรือไม่พันตรีคอลลินขยับตัวบ้างเมื่อได้รับหน้าที่ แล้วเรื่องราวเนินสกายไลน์ตอนตกไปเป็นของฝ่ายเวียดนามเหนือจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งทุกฉากทุกตอนตรงตามความจริงเหมือนกับที่พันตรีโรเจอร์เคยรายงานด้วยวาจามาแล้วไม่ผิดเพี้ยนเหตุการณ์ตั้งแต่แรกจนถึงฉากสุดท้ายเมื่อตนกลับมาถึงห้องปฏิบัติการแห่งนี้ นักรบรับจ้างแทบไม่เชื่อหูตัวเองว่าเวียดนามเหนือโดยเวียดกงจะอหังการถึงขั้นใช้รถถังเข้ายึดเป้าหมายขนาดนี้อำนาจการยิงที่มีอเมริกันคอยสนับสนุนนั้นรุนแรงมหาศาลเพียงใดใครๆก็ย่อมรู้เวียดกงยังสามารถแหวกว่ายเข้ามาจนถึงปากประตูและบุกทะลวงเข้ามาสังหารฝ่ายในฐานใหญ่เสียได้ รถถังปืนใหญ่รถถังปืนใหญ่เวียดกงเข้าเกาะฐานยุทธวิธีเข้าตีเป็นระลอกหน่วยจรยุทธ์ดักกงผู้ตรวจการหน้าทหารลาวขี้ขลาดทหารลาวไม่มีวินัยในการรบทุกอย่างสับสนปนเปจนแยกแยะไม่ออกนักรบรับจ้างพิจารณาปัญหาด้วยความครุ่นคิดว่าถ้ายังไม่มีใครสามารถแก้ปัญหาข้อขัดข้องเหล่านี้ได้ถ้าถึงคราวตัวเองต้องเผชิญกับมันจะปฏิบัติอย่างไรบ้าง เนินสกายไลน์เนินสกายไลน์ทหารเสือพรานไทยอเมริกันลาว ทั้งหมดนี้เคยปักหลักรบกันมานานหลายๆปีภารกิจและที่ตั้งไม่เคยเปลี่ยนแปลงการปฏิบัติการจำเจซ้ำซากจนทุกอย่างกลายเป็นกระทั่งข้าศึกก็รู้หมดว่าสภาพแท้จริงเป็นอย่างไรจุดอ่อนจุดแข็งอยู่ตรงไหนนำมาศึกษาแล้วหาหนทางดัดหลังด้วยเทคนิควิธีนานับประการตั้งแต่ทดสอบด้วยการเข้าตีเพื่อหยั่งเชิงกำลังทดสอบความเหนียวแน่นในระบบป้องกันทั้งกำลังคนและเครื่องกีดขวางปล่อยข่าวลวงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเมื่อแน่ใจแล้วจึงโหมกำลังลุกเข้าตียึดพื้นที่ในขั้นสุดท้ายเนินสกายไลน์แตกนักรบเหมือนสละเรือใหญ่เขาเหล่านั้นช่วยตัวเองช่วยเพื่อนอย่างไรบ้างอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหนึ่งตกค้างต้องถูกเวียดกงยึดไปและอาวุธเหล่านั้นก็กลับมาทิ่มแทงตัวเองบ้างหรือไม่ทำไมถึงปล่อยให้เวียดกงยึดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลยเหรอว่าจะเกิดเหตุการณ์ เวียดกงเก่งกาจขนาดรวมอำนาจการยิงบุกเข้ายึดพื้นที่ได้รวดเร็วเพียงนี้เชียวหรือจ่าดาวเหนืออยากโพล่งคำถามเหล่านี้ออกไปแต่ก็คิดขึ้นได้ว่าไหนๆก็ไหนๆเนินสกายไลน์เสียไปแล้วเพียงคำพูดคงไม่สามารถทำให้ยึดเนินกลับคืนมาได้นอกจากไม่เป็นผลดีแก่ใครแล้วยังอาจเป็นการทำลายจิตใจซ้ำเติมคนเคยพลาดให้ขุ่นข้องเปล่าๆลืมเหตุการณ์นั้นเสียแล้วเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่า Colonel คิดไงต่อไปกับเนินสกายไลน์นี้ครับ ผมต้องการเอามันคืนมา เพราะมันคือจุดเริ่มต้นที่เวียดนามเหนือสามารถใช้เป็นฐานในการขยายผลการรบไปยังฐานอื่นๆ ทุกฐานในบริเวณนี้ หรือแม้แต่จะขยายออกไปจนปิดล้อมเวียงจันทน์ด้านตะวันออกก็ย่อมทำได้ Colonel คิดมานานหรือยัง หรือเพิ่งคิดได้ครับ คิดมานานแล้วตั้งแต่เราเสียมันไปวันแรกนั่นแหละ ทางเราก็พยายามส่งกำลังเข้าตีคืนเป็นจำนวนมากอย่างที่คุณได้รับรู้นั่นแหละ แต่มันไม่สำเร็จ Colonel ก็เลยคิดจะใช้พวกผมใช่ไหมครับ อย่าพูดคำว่าใช้เลยนะนอสตา ฟังแล้วมันไม่ลื่นหูเหมือนกับเราเป็นคนห่างไกลอะไรกันทำนองนั้น เอาเป็นว่าผมมอบหมายภารกิจให้คุณดีกว่า อันที่จริงคำว่ามอบหมายภารกิจหรือใช้นั้นมันไม่ได้ต่างกันตรงไหน เพียงแต่ได้ยินแล้วกระชับหูขึ้นมาหน่อย เพราะมันเป็นศัพท์ทางทหาร หากใครฟังมักฮึกเหิม คล้อยตามโดยไม่รู้ตัว ยิ่งพวกกระหายสงครามด้วย พวกนี้ชอบเป็นชีวิตจิตใจ ใครถามก็บอกว่าออกภารกิจ ออกภารกิจ ดูช่างโก้เก๋ไม่น้อยแต่ทีมงานนักรบรับจ้างอย่างอดีตนักล่าสังหารชุดนี้ไม่ได้พลอยเป็นไปกับเขาด้วย ก่อนรับปากทุกครั้งต้องคิดอย่างรอบคอบ พิจารณาสถานการณ์อย่างละเอียด ต้องวิเคราะห์ให้รู้เขารู้เรา ทั้งข้างเคียงและห่างไกลกระจ่างทุกแง่ทุกมุม นักรบรับจ้างไม่ได้กลัวตาย แต่กลัวทำงานไม่สำเร็จต่างหาก ทุกคนตระหนักเสมอว่าตนไม่ใช่นักรบเทวดาที่ตายไม่เป็น แล้วก็ไม่ใช่นักรบบ้าอุดมการณ์จนยอมเอาตัวเข้าแลกอย่างเวียดกง ไม่อยากตาย เพราะถ้าตายไม่มีโอกาสจะได้ชนะอีกแต่ถ้ายังไม่ตายมีโอกาสทวงแค้นคืน ย่อมทำได้ไม่ช้าก็เร็ว ขอแต่เพียงมีความพยายาม จ่าดาวเหนือเกือบจะหลุดปาก sweet mouth sour ass ปากหวานก้นเปรี้ยว ให้แก่เสนาธิการใหญ่ในคำมธุรสวาจานั้นแล้ว แต่บังเอิญว่าเสียงกริ่งโทรศัพท์ซึ่งดังอยู่ข้างหน้าบนโต๊ะประจำตำแหน่งดังขึ้น กริ่งตรงมาเบอร์นี้แสดงว่าต้องเป็นข่าวเฉพาะถึงพันเอกนอร์แมน ทุกคนจึงพากันเงียบกริบ ไม่รู้ว่าใครคือต้นสายโทรศัพท์ฟังความจากคำพูดข้างเดียวที่ตอบกลับไปก็พอฟังได้ว่ากำลังมีสถานการณ์ปะทะหนัก สีหน้าท่าทางเสนาธิการใหญ่ร้อนรน สายตาเหลียวมองแผนที่สลับกับมองมาทางผู้ร่วมงานที่อยู่ในห้องไปมา บางครั้งมีอาการครุ่นคิด เม้มริมฝีปากจนเป็นเส้นตรง พูดเร็ว พูดช้า เน้นถ้อยคำ มีทั้งคำว่าโอเค และ say no นานร่วม5นาทีจึงวางหูโทรศัพท์ลง ก่อนจะหันไปหาพันตรีโรเจอร์ก่อนเป็นคนแรก Sergeant แซมถูก VC ซุ่มยิงก่อนถึงสนามบินนาซู สนามบินนาซู ทำไมพวกเขาเพิ่งไปถึงล่ะครับ ทั้งๆที่ออกเดินทางตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น หรือว่าเมื่อคืน ทำไม เมื่อคืนนี้มีอะไรเหรอ เมื่อคืนนี้ชุดของ Sergeant แซมถูก VC เข้าเกาะ พวกเขารู้ตัวเลยใช้วิธีลวงพรางหลบออกจากพื้นที่ แล้วไง คงหลบไม่พ้นกันมั้งครับ Colonel หรือว่าเป็นคนละพวกกัน เดี๋ยวผมขอเช็ควิทยุก่อนดีกว่านายทหารยุทธการปลดไอคอมประจำตัวออกมา แล้วผลักสวิตช์ไปที่ตำแหน่งถ่ายทอดเพื่อให้เครื่องใหญ่เสาอากาศสูงเป็นตัวเชื่อมไปถึงวิทยุของจ่าแซม ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งนาทีก็สามารถติดต่อได้